รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าว
ครับนายยี
หลานเขย
แหมแม่คะ ดีเหมือนกันนะคะ นานๆทีครอบครัวของเราจะได้มาเที่ยวทะเลด้วยกันแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ มาทะเลเนี่ยมันดีลูก แต่ไม่ดีอยู่อย่างเนี้ย มีคนอื่นมาด้วยเนี่ยสิ
โอ้ทะเลแสนงาม
แสนงามแสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส
สดใสสดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบ ฟ้ายังไม่เห็นเรือสักลำเลยครับ
โอ้โห แหมตลกจริงเลยนะลูกฟ้าเนี่ย เออเออเออนายเยาครับแหมทำไมยืนหน้าบูดเบี้ยวเป็นเกี๊ยวค้างคืนอย่างนี้ล่ะครับแหมพอเที่ยวทะเลทั้งทีมันก็ต้องมีความสุขดีครับถึงจะถูก ใช่ไหมครับเจ๋ง
ใช่ครับ
ฉันถามนายจริงๆนายแมน ครอบครัวฉันพากันมาเที่ยวทะเลเนี่ย นายตามมาด้วยทำไมเนี่ย
นายยาวครับคือปีใหม่ทั้งทีนะครับผมก็อยากจะพาลูกมาเที่ยวบ้างครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับบ้านเมืองเรานะมีแต่เรื่องเครียดๆครับดูดิครับเครียดจนหัวล้านทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับเนี่ย
ก็ยีบอกแล้วไงว่าเพื่อนยีเป็นเจ้าของคอนโดเดี๋ยวขอห้องเพิ่มก็ได้ถ้าไม่มีห้องเพิ่มก็นอนห้องเดียวกับปิ๊กเดี๋ยวที่ปิ๊กตามมาห้องเดียวกันก็ได้
หรือถ้าเกิดว่าไม่มีห้องจริงนะคะแม่ก็ให้นายแมนนอนหน้าห้องก็ได้ค่ะ
ครับขโมยมาจะได้รู้ผมจะได้เห่าเตือน นะครับเออขอให้ผมได้นอนเถอะครับฮะถึงจะเป็นตัวเฮียผมก็ยอม
ว่าไปนะฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้คนกะโหลกกะลาอย่างไอ้ยีเนี่ย จะมีเพื่อนรวยๆเป็นเจ้าของคอนโดด้วย
บอกแล้วไง ว่ายีมี connection ไม่เชื่อคราวหน้าจะพาไปเจอคุณปูไหม
อุ้ย
ปูยิ่งรักเหรอครับ
อ่ะปูโลกเบี้ยว หมอแม่นอย่างนี้เลย
โอ้โหนายยีนี่ ตกใจหมดเลย
โอ้โห
เป็นไรครับ โอ้
นี่นี่นี่จะมองอะไรหาเกรงใจฉันบ้าง
โทษครับ
แหม เห็นสาวๆใส่นุ่งน้อยห่มน้อยเดินผ่านมาทำเป็นตื่นเต้นตกใจ โอ้ยฉันไม่อยากจะคุยนะว่าฉันสาวๆเนี่ยพวกเนี้ยชิดซ้ายนี่ยา
แต่นี่เรื่องนี้ยี confirm ได้จริงนะ
เห็นไหม
ว่ายีเป็นน้อง เวลาพี่ยาวแต่งชุดบิกินี่เนี่ยผู้ชายเดินผ่านเห็นแล้วทำปากจูงี้ทุกคน
โอ้ ผู้ชายผิวปากแซวเหรอครับ
ถุยน้ำลายใส่พี่
นี่ลุกแล้วฉันลุกแล้วไอ้นี่ลุกแล้วไหนว่าแกจะ
เกือบโดนตีแล้ว
โอ้ยเจ็บกูนะ
นั่งหลอกตาฉัน
เจ็บกูนะ
ไปเลยไปขนกระเป๋าขึ้นคอนโดเลยเร็วๆเข้าไปลูกแป้ง
ค่ะ
ไปเลยไปไป
ของตั้งเยอะตั้งแยะเร็วๆ
ไปดิไปดิเสียเวลาที่ตลาดวาย นั่นนั่นนั่นลานคอย ดูไปที่สิบนาฬิกา อีนี่มีไส้ไหมวะนะ
โอ้ยแหลมเลยนะยี
ไอ้แหลมมา
เฮ้ย แกมองไปที่หกนาฬิกาสิ
เฮ้ยสาวแล้วครับ
เมียแกมองอยู่
โอ้โหหลานแป้งอาฆาตอย่างนี้สิบห้านาฬิกาเตรียมเผาได้เลยนะ
โอ้โห
ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดขวารับยามออก
เผาอะไรนั่นเรามาเที่ยวมาโถไปไปไปผมว่ารีบไปเก็บกระเป๋าก่อนดีกว่าครับไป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 
ไปไปไป
เต็มไปหมดเลย
อุ้ยโอ้โหยัวเยี้ยไปหมดโอ้โห
ไปลูกไป
โอ้
ตาม